สวัสดีครับ อาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้าครับยินดีต้อนรับสู่ปฏิทินโชคดีปีเสือนะครับประจำเดือนพฤษภาคมครับในเดือนนี้มีตำแหน่งดาวอาทิตย์ ดาวอังคารและดาวศุกร์ย้ายนะครับส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมในช่วงเดือนนี้คุณจะต้องระวังมากๆนะครับปัญหาจากเรื่องของการงานนะครับทำให้คุณเครียดนะครับผมไม่เข้าใจกับผู้ใหญ่คราวนี้คุณก็ต้องไปดูดีๆนะครับว่าเราจะวางตัวยังไงนะครับพยายามอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับประคับประคองให้ในเดือนนี้ผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับสำหรับราศีมิถุนนะครับไม่ควรร่วมลงทุนกับใครเลยนะครับในช่วงเร็วๆนี้นะครับต้องมีสติรอบคอบนะครับและก็อย่าเชื่อคนง่ายนะครับราศีกรกฎมีดวงในการย้ายบ้านย้ายงานเปลี่ยนที่อยู่นะครับการเปลี่ยนแปลงส่งอิทธิพลดีต่อคุณนะครับใครที่กำลังต้องการเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับราศีกุมนะครับดวงการเงินเด่นในรอบปีเลยครับปีนี้ 2565 เดือนพฤษภาคมของคุณนะครับมีเกณฑ์การเงินที่ดีมากเงินไหลเข้าทุกทิศทางนะครับผมมีโปรเจกต์งานต่างๆก็ทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเพิ่มนะครับการทำบุญเสริมดวงนะครับอาจารย์แนะนำอยากจะให้ทำบุญถวายค่าไฟค่าน้ำนะครับเป็นการบริจาคให้กับทางองค์กรต่างๆนะครับหรือตามวัดนะครับเพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับแล้วก็ทำให้ดวงการงานการเงินของคุณและก็ความรักของคุณมีความราบรื่นนะครับเป็นไปอย่างที่คุณต้องการครับ